สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะรวบรวมเลขชุดเด่นบนล่างนะครับสำหรับงวดส่งท้ายปีเก่า สามสิบ ธันวาคม ก็เป็น ตัวเลขชุดตามมุมมองของแอดมินนะครับว่า เลขชุดที่เด่นๆบนล่าง จากการสรุปรวบรวม จากช่องแล้วก็สำนักหวยต่างๆนะครับ และต้องขออภัยนะครับ จุดดำๆบนเลนของกล้องแอดมิน <laughs> เพิ่งจะปรากฏนะครับ ก็ พยายามแก้ไขแล้วก็ยังไม่หายไปนะครับ ก็ อาจจะ ทำให้มองไม่ชัด บ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดสามตัวตรงที่แอดมินทำไว้นะครับ ก็ไม่เข้าสามตัวตรงนะครับ เพราะว่า ตามแนวทางของแอดมินนี่หลักสิบบังเอิญหลักสิบไม่มีสามนะครับ แต่ว่ามีอยู่ในหลักอื่น นะครับ ก็เลยไปเข้าเป็นสามตัวโต๊ดไปนะครับ มาเริ่มจากเลขชุดเด่นสองตัวบนนะครับ เลขชุดเด่นสองตัวบน สำหรับ ชุดสองตัวบนแอดมินก็ ยึดมาจาก หลักของแต้มเด่นๆนะครับ ในงวดนี้ก็มี หนึ่ง สาม ห้า หก แปด นะครับ แล้วก็ ชุดตัวเลขในแต่ละแต้มนี้ก็เป็นชุด เต็มๆเลยนะครับ จากตัวเลขห้าชุดนะครับ แอดมินให้น้ำหนักไปที่แต้มหนึ่งกับแต้มห้านะครับ แต้มหนึ่งกับแต้มห้า และสำหรับเลขชุดสามตัวที่เด่นๆนะครับ ก็ เอามาจากเลขชุดสองตัวแต้มหนึ่งกับแต้มห้านะครับ มาจัดเป็นชุดสามตัว สำหรับ แต้มสามตัวที่เด่นนะครับ ก็มีหนึ่ง เจ็ด แล้วก็ห้า ที่ เด่นที่สุดนะครับ ก็คือเจ็ดกับหนึ่ง คราวนี้ก็มาดูในเลขเด่นชุดสองตัวล่างนะครับ ชุดสองตัวล่างในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม นะครับแอดมินก็ คิดว่า เลข แต้มที่เด่นที่สุดนะครับก็คือแต้มศูนย์สำหรับเลขในชุดแต้มศูนย์ก็มี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง แปด แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สี่ หก หก สี่ แล้วก็ ห้า ห้า ในสิบชุดนะครับชุดที่แอดมินชอบที่สุดก็มี เก้า หนึ่ง แปด สอง สี่ หก ห้า ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ